เทศบาลนครแม่สอดประชุมเตรียมความพร้อมรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกับสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรภูมิปัญญาชั้น 1 อาคารส่งเสริมอาชีพสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุม ผู้อำนวยการหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครแม่สอด ในการเตรียมความพร้อมรับการสมัครผู้ลงสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาการรองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ผู้อำนวยการกองช่าง ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลและพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ ถึงการหมดวาระในการดำรงตำแหน่งของนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เรื่องการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรีตั้งแต่วันรับสมัครจนถึงวันเลือกตั้ง และวันรายงานผลการเลือกตั้ง เรื่องการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เป็นคณะกรรมการสนับสนุนการเลือกตั้ง เทศบาลนครแม่สอดทุกกองฝ่ายและเรื่องอื่นๆ